หนูรู้แล้วอยากกินอะไรทำแซนด์วิชให้หน่อยนะคะ แน่นอนเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ฉันต้องเป็นคนแรก ฉันต้องการชามสตรอเบอรี่แล้วก็กล้วย ก่อนอื่นต้องหั่นมัน ฉันรู้วิธีทำอย่างเร็วๆ หยิบมีดออกมาแล้วก็นี่ ทุกอย่างถูกตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ต่อไปฉันต้องการขนมปังแล้วก็น้ำเชื่อมช็อกโกแลต เรียงสตรอเบอรี่ให้สวยงามบนขนมปัง แล้วก็ราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลต ต่อไปก็ใส่กล้วย น้ำเชื่อมช็อกโกแลตอีกครั้งหนึ่ง และทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าขนมปังจะหมด โอ้โห ออกมาเป็นแซนด์วิชชิ้นใหญ่มากๆเลย สุดยอด เหลือแค่ต้องราดนูเทลล่าลงไป ให้แซนด์วิชยิ่งอร่อยยิ่งขึ้น ราดนูเทลล่าลงไปเยอะๆ อืม น่ากินสุดๆ เจ๋ง คนอื่นๆทำอะไรอยู่ โอ้ คุณย่าหลับอีกแล้วตื่นได้แล้วค่ะ ดูสิว่าฉันทำอะไร โอ้ น่ากินมาก ทำได้ดีจ้ะทิฟฟานี่ โอ้แล้วย่าทำอะไรดี แม่พิมพ์น่ารักจัง ตัดขนมปังเป็นรูปหัวใจเยี่ยม วางไว้ที่กระทะ แล้วก็ตอกไข่ลงไปที่ขนมปัง รอให้ไข่สุก โอ้ สุกแล้ว ถึงเวลาประกอบแซนด์วิช ใส่แฮมลงไป แล้วก็ใส่แตงกวาทำตา และก็ทำรอยยิ้มด้วย ชีสหนึ่งแผ่น น่ารักจังเลย ประกอบขนมปังแผ่นที่สองที่มีไข่ และตัดเส้นหัวใจด้วยซอสมะเขือเทศ โอ้โห ออกมาน่ากินมากๆ เชฟคิดว่ายังไงบ้าง เออ ฉันทำได้ดีกว่าเห็นเห็น ดูสิว่าฉันกำลังทำอะไร ใช้สีกินได้แล้วก็พู่กัน มาวาดรูปบนขนมปังกัน ต่อไปฉันต้องการชีสหลากสี ใส่สีเหลือง ต่อไปก็สีเขียว สีม่วง และสีแดง พ่นไฟให้ละลายชีส น่าจะได้ที่แล้ว จากนั้น ประกบด้วยขนมปังปิ้งที่ตกแต่งด้วยดีไซน์สายรุ้งของเรา ทีนี้ก็เสิร์ฟให้หนูน้อยวิเวียนได้ ขอให้กินให้อร่อย โอ้โห ทุกคนทำแซนด์วิชได้น่ากินมากเลย ทำออกมาแตกต่างกันทุกจาน หนูอยากเริ่มจากสายรุ้ง มาดูข้างในกัน ว้าว ชีสสายรุ้ง อย่างเจ๋ง มาลองกันเถอะ อร่อยมาก สุดยอด หนูชอบนะ แล้วนี่คืออะไรอะแซนด์วิชไข่ เจ๋ง ดีจังเลย เอ้ย แต่ว่าไข่ไม่สุก อย่าแหยงอะฮะ แล้วจานนี้ล่ะ โอ้โห แซนด์วิชชิ้นใหญ่มาก โอ้ยไม่นะ แซนด์วิชของหนูถล่มเลย ถ้างั้นผู้ชนะก็คือเชฟ แน่นอน ฉันคือเชฟมืออาชีพด้านการทำอาหารที่ดีที่สุด ขอบคุณทุกคนและตัวฉันเอง ครั้งนี้หนูอยากได้อะไรที่ดูเหมือนบ้าน โอ้ น่าสนใจ นี่คือ challenge ที่ท้าทายสำหรับฉัน มาทำงานกันเถอะ เอาแม่พิมพ์กลมมา เอาอันที่เล็กกว่ามาซ้อนอันใหญ่ และจากนั้นเทเจลลี่ลงไปในแม่พิมพ์ที่ใหญ่กว่า มันเป็นสีฟ้าที่สวยงาม เรียบร้อย ทีนี้เราจะใช้คิทแคทต้องบดให้ละเอียด ใช้ค้อนทุบ นี่ไง ทีนี้เทเศษคิทแคทลงไปในแม่พิมพ์อันเล็ก มันทำให้นึกถึงทรายใช่ไหม เยี่ยมมาก ทีนี้แช่แข็งด้วยสเปรย์ สุดยอด โอ้ ทำอะไรเนี่ย แว่นตาของย่า ย่ามองไม่เห็น เกิดอะไรขึ้นใครปิดไฟ เออ เดี๋ยวผมช่วย ค่อยยังชั่ว ขอบใจจ้ะเชฟ ด้วยความยินดี เอาแม่พิมพ์ออก ทุกอย่างเซ็ตตัวแล้ว สุดยอด เราจะใช้ช็อกโกแลตแท่งกัน มันอร่อยสุดยอดเลย ตอกลงไปในฐานทรายของเรา นี่แหละ โอ้โห เชฟคิดอะไรเจ๋งๆอีกแล้ว ฉันต้องตั้งใจมากกว่านี้ แต่ยังไงล่ะ โอ้ไอเดีย ฉันจะใช้คิทแคท เอาออกจากห่อ เอามาเรียงกัน และตัดมุม ที่เหลือเอามากินได้ ทีนี้เอาฟลัฟมา เปิดแล้วก็ลอง หวานจังเลย ตักใส่ถุงขนม เพราะฟลัฟจะช่วยเราประกอบบ้านช็อกโกแลตได้ บีบที่รอยต่อ และเอาช็อกโกแลตมาต่อกัน ติดหลังคาด้วยนะ ทีนี้ฉันต้องการเครื่องกดลูกกวาด เพื่อตกแต่งบ้าน หมุน ออกมาแล้ว มันอร่อยมากๆเลย เอามาตกแต่งหลังคาบ้านกัน ใช่แล้ว ต่อไปเราทำประตูจากคิทแคทสีขาว วิเวียนชอบสกิทเทิลส์เหมือนกันนะ ต้องใช้ตกแต่งบ้านด้วย นี่ไง พร้อมแล้ว ฉันก็เก่งเหมือนกัน แต่ฉันลืมอะไรไป โอ้ใช่แล้ว นูเทลล่า เปิดฝา และเทนูเทลล่าผ่านปล่องไฟ สุดยอดเลย โอ้นูเทลล่าหมดแล้ว แต่บ้านก็พร้อมแล้ว คุณย่าเร่งมือหน่อยค่ะ โอ้ทิฟฟานี่พูดถูก ปอกเปลือกแตงกวา เอ่อ หั่นขึ้นช่ายแล้วก็พริกด้วย คนระวัง โอ้ยระเบิดหรือยัง โอ้ สุดยอด ย่าได้บ้านผักแล้ว โอ้โห เหลือเชื่อ ฉันเหลือต้องตกแต่งบ้าน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยบ้านริมทะเล ดูได้เลยวิเวียน
Wow.
สุดยอดเลย มาเริ่มกันที่บ้านหลังน้อยกันเถอะ กินได้ทั้งหมดหรือเปล่าอะโอ้จริงด้วย สุดยอด และนี่คือเรือ มาลองกันเถอะ อร่อยจังเลย เจ๋ง หนูชอบนะ ไปกันต่อ เออ บ้านจากผักเหรอ แต่ หนูเกลียดผัก อย่าแหยง หนูไม่ชอบ ทีนี้มาลองบ้านช็อกโกแลตกันเถอะ โอ้โห มันเท่มากเลย ข้างในมีช็อกโกแลตเยอะสุดๆ ต้องลอง วิเศษ พี่สาวชนะ เย้ ฉันชนะแล้ว ฉันทำได้ดีมาก ฉันเก่งที่สุด เก่งมากจ้ะ ภารกิจใหม่ทำพาสต้า ฮะ สบายมาก ดีนะที่ฉันมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปติดตัวเสมอ เทใส่หม้อ เราต้องการบะหมี่เยอะๆ น้องสาวของฉันวิเวียนเธอโตขึ้นทุกๆวัน เธอต้องการอาหารมากๆ เออโอ้คุณย่าขอโทษค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ทำไมต้องโยนใส่ย่าด้วย อย่าทำแบบนั้นอีกนะ ส่วนย่าจะทำพาสต้าแสนอร่อย ย่าต้องการผัก อ่ะ มาใช้บวบกันดีกว่า โอ้ มันไร้ที่ติ ใช้อุปกรณ์พิเศษตัดบวบให้เป็นเกลียว สวยงาม ทำแบบเดียวกันกับแครอทและก็หัวหอม นี่คือสปาเกตตี้ผัก เชฟคิดว่ายังไงจ๊ะ ฉันจะทำเส้นเจลลี่ เทเจลลี่ใส่น้ำ ขั้นตอนต่อไปใส่สีผสมอาหาร เยอะๆดีกว่า ใช่แล้ว คนๆให้เข้ากัน พอเจลาตินละลาย เราจะแช่แข็งโดยใช้สเปรย์ นี่แหละของเรา เรียบร้อย เอาแม่พิมพ์ออก และเราจะได้เจลลี่หลากสี เพื่อทำเส้น เราจะต้องขูดเจลลี่ แบบนี้แหละ เยี่ยม หน้าตาเหมือนสปาเกตตี้แต่ว่าแบบเส้นสั้นๆ เรียงเป็นสายรุ้ง เมฆทำจากวิปครีม เอาละพร้อมแล้ว สุดยอด สดใสจัง โอ๊ยหม้อของฉันมีควันขึ้นน่ะ ไม่นะ มันกำลังไหม้หรือเปล่า ทำยังไงดี โอ๊ย ไม่เป็นไรแล้วฮะบะหมี่สุกแล้ว ออกมาได้ แต่มันติดกัน แต่เรื่องนี้แก้ไขได้ วางเปปเปอโรนี มันจะเป็นพิซซ่าบะหมี่ราดซอสมะเขือเทศ วิเวียนลองได้เลย กินให้อร่อยนะ ว้าว ทุกคนทำได้ดีมาก มาเริ่มกันที่สปาเกตตี้ผักดีกว่า มันสดใสมากๆเลย เอ้ยแย่หัวหอมอะไม่อร่อย หนูไม่ชอบ โห แล้วนี่คืออะไรอะ พิซซ่าบะหมี่เหรอ ไม่น่ากินเลยสักนิด โอ้ย ไม่กินดีกว่า แต่ว่าจานนี้สวยมากๆเลย พาสต้าสายรุ้ง โห มาลองกันเถอะ นี่มันดีมาก อร่อยจัง หนูชอบนะ เชฟคือผู้ชนะ หนูอยากกินอีกเยอะๆ ชัยชนะเป็นของฉันอีกครั้ง ฉันเก่งที่สุดดีที่สุด ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย